สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เค ซี เอส iFund Monthly Update ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ้ลธีรวัฒน์วงศ์สงเคราะห์
และ
และ
อาจารีสนใจยุทธนะคะพี่ยุ้ยนะคะ ให้อารมณ์เหมือนเราเป็นผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่ง
ครับ
ในกับฉากใหม่
ความฝันในวัยเด็ก
เขาเหรออยากเป็นผู้ประกาศข่าวเหรอ
<laughs>
ความฝันคืออยากรวยค่ะไม่ได้อยากทำอะไรอยากรวย
อ่ะจริงจริงครับ ก็มาพบกันทุกเดือนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นมาคุยกันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้อยากจะโฟกัสที่ตลาดหนึ่งมากๆที่มันไม่ค่อยจะ perform ไปไหนเลย ทั้งๆที่ฝั่ง ยู เอส และก็ tech เนี่ยพุ่งแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ที่นั่นก็คือจีนนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะว่าประเทศจีนเนี่ยมีการเปิดเมืองตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ใช่ อ่า
แต่ทำไมทำไมมันถึงไม่ขยับไปไหนสักทีนะเดี๋ยววันนี้พี่ยุ้ยนะครับจะมา ไล่เรียงประเด็นนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอ wrap up สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาสั้นๆก่อนนะ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบว่าตัวปัญหาของสหรัฐที่มีเรื่อง debt ceiling เนาะ
ทำไมถึงเป็นปัญหาก่อน
นั่นสิ แต่มีปัญหาทุกท่านก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยยัง perform ได้ค่อนข้างดีนะครับ ปัจจุบันก็มีเขาเรียกว่าความคืบหน้าแล้วก็คือตกลงกันได้มากขึ้น
อ่า
แล้วก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรนะสิ่งที่ตามมาก็อาจจะเป็นในเรื่องของ agreement ว่าเขาจะทำข้อตกลงในการลดรายจ่ายของ
ใช่
ภาครัฐเนี่ยยังไงได้บ้าง
คือมันเป็นเรื่องการเมืองแหละ
อืมเป็นเรื่องการเมืองนะครับ
อ่ะ
แต่ว่าข่าวหนึ่งที่ตามมาติดๆก็คือในเรื่องของ โอเปก และซาอุที่จับมือกันลดกำลังการผลิตน้ำมันวันละหนึ่งล้านบาร์เรล
อ่า ใช่
สิ่งที่ตลาดเคยสบายใจไปหนึ่งปลอกก็คือในเรื่องของราคาพลังงานแล้วก็เงินเฟ้อที่มันลงมาแล้วนะครับ
ราคาน้ำมันอ่าราคาน้ำมัน
ตัว headline เนี่ยประเด็นนี้ก็อาจจะต้องติดตามอีกนิดนึงว่ามันจะทำให้เฟดเนี่ยสามารถที่จะ skip หรือว่า pause การขึ้น rate hike ในเดือนนี้ได้หรือเปล่า
อ่า มันคงไปดูตัวเลขแหละว่าตัวเลขประกาศออกมาจริงๆเฟดให้ความสำคัญกับ unemployment แหละว่าคือคนต้องมีงานทำเศรษฐกิจต้องดีลิเวอร์ได้เงินเฟ้อต้องไม่สูงอันนี้คือเป้าหมายแบบความฝันอันสูงสุดของทางเฟด
อืม ครับ
นะแต่ว่าตอนนี้คืออ่ะคนก็มีงานทำแหละแต่เริ่มที่จะไม่มีงานทำมากขึ้นอ่า
อืม เริ่มเห็นตัวเลขว่างงานมากขึ้นใช่ไหมครับยุ้ย
สามจุดเจ็ด นะจาก สามจุดห้า มา สามจุดเจ็ด
อืม
ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เฟดคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าขึ้นไปเรื่อยๆจะทำให้มีปัญหาโปรดใน banking sector ไหนหรือเปล่าหรือจะมีปัญหาทำให้ unemployment มันเด้ง สูงมากเกินไปหรือเปล่านะมันคงต้องจับตาดู
อืม
Data แหละแต่มันก็ส่งสัญญาณได้ว่าใกล้
จะจบการขึ้นดอกเบี้ยเต็มที่แล้วนะ
ใกล้ แต่ไม่ได้แปลว่า
จะลงดอกเบี้ย
ใช่
ย้ำตรงนี้
คือ มันมันใกล้
จบไม่ได้หมายความว่าจะลง
ขาขึ้นแต่มันคงต้องดูก่อนว่าเมื่อไหร่จะลงได้นะถ้าดูจากตัวเลขที่ ที่ analyst ทำกันไว้นะมันอาจจะมีความเป็นไปได้เดือนที่แล้วเราคุยว่า
ครับ
quarter สามปลายๆนะเดือนนี้มันอาจจะขยับไป
ครับผม
quarter สี่นะที่เราจะเห็น core inflation กับดอกเบี้ยห่างกันอย่างมีนัยสำคัญที่เฟดอาจจะ signal ได้แค่ signal ก็พอแล้วตอนนี้
อืม ไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ มันตัวเลขมันออกมาเป็นแบบนั้น
อ่า Data มันเป็นแบบนั้นนะก็ก็ฟังเดี๋ยวเราค่อยๆอัปเดต Data กันไป
ครับผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าสู่ประเทศจีนนะฮะ เดี๋ยวเรามาอัปเดต Market Performance สั้นๆ นิดนึงว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ยุ้ย
เดือนที่ผ่านมาคนที่ดูเป็นพระเอกพระเอกก็คือผู้ร้ายในปีที่แล้ว <laughs> ก็คือ global tech นะ global global tech เนี่ยเดือนที่ผ่านมาบวกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะญี่ปุ่นบวกเจ็ดนะไต้หวันบวกหก
อืม อืม
NASDAQ บวกห้าจุดแปด
อืม
นะและที่เหลือก็ลดหลั่นกันมาคนที่ดูเป็นตัวร้ายตลอดเวลาดูเป็นตัวโกงตลอดเวลาคือหุ้นจีนนะดูแบบเอ๊ะทำไมไม่ไปสักทีนะ H share ลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะ A share ลบไปประมาณ ห้า นะถ้า year to date ก็ต้องบอกว่าพระเอกก็ยังคงเป็น
อืม
global technology อยู่นะบวกสามสิบ
อืม
บวก สามสิบ นะคะคุณฟังไม่ผิดบวก
อืม
สามสิบ
แต่ก็ยังไม่ได้กลับไป high เดิมนะ
ใช่
<laughs> ยังเหลือ gap อยู่
ยังเหลือ gap อยู่คนที่ดูเหนื่อยใจหน่อยจะเป็น H share นะลบประมาณแปดลบประมาณเก้านะไทยแปดเหมือนกันอ่ะมันมันจะจะ
อืม เทคเหมือนกันน่ะ
tech ก็ก็มีความเป็น tech จะแต่ว่ามันมีปัญหาของมันนะเดี๋ยวเราค่อยๆไปคุยกันดีกว่าว่าซื้อจีนแล้วหวังอะไรซื้อ ยู เอสหวังอะไรดีกว่านะอันนี้ก็โดยรวมๆก็คืออ่ะฝั่ง
ครับ
ยู เอส perform แหละฝั่งเอเชียไม่ค่อย
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาลง detail กันที่จีนเลยครับ ไม่ไม่เสียเวลา
อ่ะทีนี้เวลาคุยถึงเรื่องจีนนักลงทุนตัวจริงต้องมีจีนทุกคนไม่มีจีน <laughs> คืออาจจะยังไม่ได้แบบรับรู้ถึงความผันผวน
รสชาติของการลงทุนมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ ทีนี้ถ้าพูดถึงจีนอ่ะสิ่งที่เราฟังมาโดยตลอดนะเราคือซื้อหุ้นจีนสิถูก
อืม
อ่ะซื้อถูก
เอา valuation น่าสนใจมากระดับราคานี่
อ่า น่าสนใจเราต้องเข้าใจก่อนว่าของถูกควรซื้อได้ถูกต้องควรซื้อของถูกนะแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าของถูกไม่ใช่ของที่จะขึ้นเลยของถูกคือของที่downside ต่ำและรอ catalyst อะไรสักอย่างมากระตุ้นให้มันขึ้นนะ
อื
ทีนี้
ม
ซื้อถูกแล้วก็หวังว่ามันจะขึ้นนะความหวังของการซื้อของถูกก็คือเพราะว่ามันถูกมันจะขึ้นแต่เราจะเคยเห็นหุ้นหลายๆ sector ที่ always ถูกตลอดเวลาอ่าแต่ไม่ขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้มีตัวกระตุ้นสองคือ earnings มันไม่ได้มามันเลยกลายเป็นของที่เอ้าไม่ได้ทำให้เราสมหวังอ่า
อืม ครับ แล้วจีนเป็นอย่างนั้นไหมครับพี่ยุ้ย
จีนที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นตอนนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวก่อนฟังไปก่อนฉันปิดเลยฉันไม่อยากฟังฉันมีจีนสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใจไม่ค่อยดีแล้วครับ
ในพอร์ตฟังอย่างนี้ฉันไม่ปิดเข้าไปเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมีทรงที่ดีขึ้นต้องบอกแล้วเดี๋ยวเรามีหลักฐานมาให้ดูว่าเราไม่ได้แบบคิดไปเองว่ามันดีขึ้นนะทีนี้ตามหัวข้อคือพังเพราะคอยถัวอ่าจะปวดจะปวดเพราะว่า
อืม เพราะว่าเราถูกอีกถูกแล้วถูกอีก
ถูกแล้วถูกอีกถูกแล้วถูกอีกจะบอกว่าเวลาถัวหุ้นนะคะให้ดู allocation หลัก
อ่า
อ่า
สัดส่วนการลงทุนโดยรวมของเราทั้งหมด
สัดส่วนการลงทุน ใช่ใช่ อย่างที่เราพูดมาตลอดว่า คนชอบถามว่าจีนกับ ยู เอส เลือกอะไร แล้วที่จะบอกว่ามันเลือกไม่ได้ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
อืม
เพราะว่าแต่ละคนมันจะมีความแบบ
เด็ดคนละแบบ
เออความเก๋แบบคนละแบบ ยู เอส ก็จะเก๋ไปทางแบบ tech แบบ new innovation นวัตกรรมของผลิตใหม่ๆ
นวัตกรรม
จีนจะอยู่ในแง่ของแบบความความ
ร่ำรวยของประเทศเขาข้างในคนของเขาอะเนาะ
เอ่อความเยอะของคนเขาความแบบ
อ๋อ การบริโภคข้างใน
ความแบบเฮโลกันไปในทางเดียวกันของคนเขานะแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่า สุดท้ายทั้งจีนและอเมริกาเนี่ยมันจะใหญ่ในคนละแบบกัน
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาซื้ออะอยากเตือนตรงนี้ เตือนและขีดเส้นใต้ตรงนี้ว่าอย่าถัวจน allocation เราเบี้ยว
อืม
บิดเบี้ยวไป เช่นวันนี้ถ้าเรามีจีน ถ้าเราเป็นคนที่มีจีน
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เราจะรู้สึกว่าพอร์ตฉันไม่ไปไหนเลย ขณะที่พอร์ตเพื่อนบ้านทำไมต้องใส่อารมณ์
<laughs>
ขณะที่พอร์ตเพื่อนบ้าน
ก็ไม่รู้สินะ
ไปไหนตอนไหนแล้วนะมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
<laughs> ครับ อืม
แต่ถ้าเราถัวมันอยู่ใน position ที่พอๆกันหรือว่าเหมาะสม เราก็จะรู้สึกว่าพอร์ตเราไม่ได้เบ้
ครับผม แล้วตัวอย่าง allocation
เท่าไหร่คือเหมาะ
เท่าไหร่คือเหมาะสมนะครับเราจะใช้อะไรเป็นแบบตัวอ้างอิงได้บ้างอะครับ
อ่า ง่ายสุดใช้ขนาดของ จี ดี พี อ่าหลายๆคนจะบอกว่า
อืม
เอ้ย มันดูยากจังเลยขนาดของ จี ดี พี คือต้องบอกว่าหุ้นในหุ้นในแต่ละประเทศมักจะ represent หรือแสดงออกเป็นสัญลักษณ์ของเศรษฐกิจนั้นๆนะ
อืม
สมมุติถ้าวันนี้เรามี World บวก ยู เอส ต้องบอกว่าเราต้อง World บวก ยู เอส นะ เพราะหุ้น World ส่วนใหญ่คือมี allocation ของ ยู เอสเป็นหลัก
ครับผม
นะ
อืม
เราอาจจะมีสัก สี่สิบนะ เพราะวันนี้ World บวก
อืม
ยู เอส รวมกันมันก็จะใหญ่กว่าจีนนะ อาจจะมีจีนสัก สามสิบนะ มียุโรปสัก สิบ มีญี่ปุ่นสัก ห้า ที่เหลือก็จะเป็นอื่นๆแล้วแต่ความชอบแล้วแต่
อืม การ diversify
เอ อ
ของเรานะฮะอาจจะเป็น
ใช่
asset class อื่นบ้างก็ได้
อ่ะใช่ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มันไม่ได้จำเป็นต้อง fix ที่ตัวเลขนี้นะคะมันก็
ครับ
adjust เอาตามความรับได้อ่าเราตอนก่อนอื่นเราต้องเข้าใจ
ชอบความตื่นเต้นแค่ไหน
อ่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมชาติของหุ้นจีนคือมันแบบ มันเหมือนเราขึ้นรถไฟเหาะตลอดเวลา <laughs> ขึ้นก็เยอะลงก็เยอะนะเราก็แล้วแต่ว่าความแข็งแรงของจิตใจ แต่ว่าไม่ได้อยากให้ทิ้งจาก allocation นี้ไปไกล
ครับผม
อ่าอันนี้ก็จะเป็น allocation ที่เรารู้สึกว่า เอามาเอามา
แบ่งปันเป็นตัวอย่าง
ให้ดูอ่ะ
นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเรามาดูระดับความถูกแพงของทางโลกเลยครับ
อ่าทั้งโลก
เทียบกับ performance ของสิ่งที่ตัวเองเขาทำได้อย่างเงี้ย
index ใช่ อ่ะมีชาร์ตนี้มาฝากนะชาร์ตนี้เป็นชาร์ตที่ทางเราช่วยกัน create ขึ้นมาเพื่อความเข้าใจง่าย แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าใจง่าย ลองดูก่อนนะ
ครับ
แกนล่าง แกนล่างคือ
ครับ
performance year to date นะดูว่าหุ้นมันบวกลบไปทางไหนนะ
อืม
ถ้าไปทางขวาเยอะๆแบบว่ามันบวกเยอะจังเลยไปทาง
บวกมาจากต้นปี
อ่าใช่ถ้าไปทางซ้ายเยอะๆแปลว่าอ่าลบสินะ
ครับ ลบมาจากต้นปี
แกนตั้ง แกนตั้งเป็นค่า พี อี นะ
แกนตั้ง
แกนตั้งดั้งไม่เกี่ยว
<laughs>
แกนตั้งเป็นค่า พี อี นะ
ครับ
จุดสีฟ้าคือพี
อืม
อี ปัจจุบัน
อือฮึ
จุดสีส้มคือ พี อี ย้อนหลังในอดีต สิบ ปี
อ๋อ
อ่าแปลวิธีการอ่านก็คือของถูกคือของที่จุดสีฟ้าอยู่ล่างจุดสีส้ม
อืม
อ่าคือของถูก ของที่แพงคือของที่เทียบกับตัวเขาเองในอดีตนะก็คือของที่จุดสีฟ้าสูงกว่าจุดสีส้ม อันนี้ถ้าวงตรงนี้มีใครถูกนะ
อ่า
คนที่ถูกก็จะมีอ่ะเวียดนามถูก
อืม
อ่าเวียดนามถูก performance เวียดนาม year to date ก็บวกนิดหน่อยนะบวกประมาณแบบ
อืม
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์นะยุโรปถูก
อืม แต่เขาขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ปีนี้บวกมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ถือว่าถูก
อืมอืม
เดี๋ยวมันจะมี earnings มาให้ดูเลยว่าความถูกของมันอ่ะมันไม่ได้ถูกที่ราคานะมันบางตลาดถูกเพราะ อี พี เอส มัน revise up
อ๋อ มีการปรับประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนขึ้น
ใช่ ใช่
อืม
สุดท้ายนะ ทฤษฎีที่เรียนมาว่าใครคือเจ้ามือนะ คือ อี พี เอส ในตลาดคือ อี พี เอส คือเจ้ามือ อี พี เอส คือ earning per share ถ้าหุ้นมันทำกำไรดี ทุกคนจะพุ่งหามัน อันนี้เป็นภาพใน long term นะ คนที่ถูกตอนนี้ก็จะมีอ่ะจีนถูก แต่ performance ไม่มาอ่ะถ้าใครมองหาของถูกที่ยังไม่ขึ้น
อืม
ก็อาจจะเล็งมาทาง
เอเชีย
เอเชียนะแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นทันทีนะ มันต้องมีมันต้องรออะไรสักอย่างที่จะทำให้เขาขึ้นมาได้
ครับ นั่นก็คือมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐหรือเปล่าครับพี่ยุ้ยถ้าเป็นจีน
เอ่อก็ส่วนหนึ่งใช่แต่ซึ่งเราตอบไม่ได้นะว่าเมื่อไหร่
อืม ครับ
ทีนี้มาดูสาเหตุของการลงของมันก่อนว่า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 สาเหตุเนี้ยหนึ่งคือหุ้นที่ลงขนาดเนี้ยสาเหตุที่ทำให้หุ้นมันลงอ่ะมัน
อืม
permanent แค่ไหน มันแบบ
มันจะอยู่ไปอีกนานไหม
อยู่ตลอดเวลาไหม
เออ
หนึ่งคืออ่ะล่าสุดคือผู้ติดเชื้อโควิดโควิดเพิ่มขึ้น
อืม
เขาเขาคงไม่ล็อกดาวน์ต้องบอกเขาคงไม่ล็อกดาวน์แต่มันไม่ได้แปลว่าเวลาเราติดเชื้อโควิดเราจะแบบ hello เราไปเที่ยวกันเถอะคือวันนี้ทรงตัวให้ตั้งตรงในวันที่เป็นโควิดเนี่ยยังไม่ได้เลย แล้วก็จะนอนแนบไปนะมันก็จะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันก็อาจจะรู้สึกว่า
อ๋อ กิจกรรมมัน ไม่เต็มที่มากนัก
เราอยากเราอยากทำอะไรหลาย ๆ อย่างในวันที่เราป่วยแต่เราทำได้แค่นอนดูซีรีส์เท่านั้นอันเนี้ยแต่ว่ามันจะสุดท้ายอ่ะมันจะกลายเป็นเรื่องปกติ
อืมเป็น new normal ไปเอง
อ่ามันจะกลาย เป็นเรื่องปกติอ่ะป่วยก็นอนพักแล้วการรักษาตัวมันจะสั้นลง
อืม
อ่าแป๊บนึงก็หายนะมันก็แปลว่าอ่ะหนึ่งความกังวลเรื่องที่หนึ่งอยู่ไม่นาน
อืม โอเค
อ่ะเรื่องที่สองคือ พี เอ็ม ไอ ที่มันตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาแย่กว่าที่คาดผิดหวังผิดหวังผิดหวังจริงๆหรือก่อนหน้านั้นหวังสูงไป
ผิดหวังอ่ะ อุ้ย
ผิดหวังจริงๆเพราะมันผิดหวัง
อืม
หรือก่อนหน้านั้นหวังสูงไป
อืม
สำหรับใครที่เคยตามฟันอ่า Monthly Update ก่อนๆเราเคยบอกว่าหุ้นจีนขึ้นด้วย
ครับ
expectation ว่าตลาดเปิดเมืองแล้วทุกอย่างจะแบบแรลลี่
อ่า
เดี๋ยวคุณที่รักเขาปิดมาสองปีนะจ๊ะ
ทุกอย่างมันอั้นไว้มันต้องแบบกลับมาอย่างเร็วแรง
เขา มันต้อง คุณคุณป่วยสองปีคุณคาดหวังว่าคุณเปิดมาแล้วคุณวิ่งได้เลย
มันก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวกลับมานิดนึง
เออคุณก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะอ่าตัวเลขแบบ
อ๋อ
พี เอ็ม ไอ แบบ สี่สิบแปดจุดแปด อะไรเงี้ยแย่สุดนะ สี่สิบเจ็ดแปลว่าจาก
อืม
สี่สิบแปด ไป สี่สิบเจ็ด เนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ละ
อืม
อ่ามีถ้าเป็นประเด็นนี้
ก็คือ downside จำกัด
อืม เศรษฐกิจจีนก็มีโอกาสฟื้นตัวจริงๆนะ
อืม
ปัญหา local government debt อ่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่
อ๋อ ใช่ อืม
ถ้า default คือเรื่องใหญ่ก็เหมือนรัฐบาลไม่จ่ายหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายมันจะ แต่ว่ารัฐบาลออกมาการันตีแล้วว่าฉันเอาอยู่นะ
อืม
ฉันเอาอยู่ฉันคิดว่าฉันควบคุมได้
อืม สืบเนื่องมาจากเรื่องอสังหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเขาพูดว่าเขาคุมได้
อืม
ก็ต้องเชื่อเขา
อืม
อ่าว่าเขาคุมได้ อ่าตอนตอนนี้เราต้องเชื่อเขาไปก่อนนะที่ผ่านมาถ้าเขาพูดอะไรมันก็มักจะ
ครับ ทำได้จริง
เอ่อเป็นในเวที่เขากำหนดนะ
ครับ
ทีนี้อันสุดท้ายคือเรื่องของ geopolitical risk
อืม
ประชุม จี เจ็ด ทุกคนก็กดดันว่าจีนจะต้องไปเป็นตัวกลางสานสัมพันธ์กับยูเครนและรัสเซียนะเออ
เป็น นกต่อช่วยเป็นทูตสัมพันธไมตรีให้หน่อย
แต่จีนก็บอกว่าฉันก็เอาตัวไม่รอดไหมตอนนี้
ครับ
อ่าทุกคนก็จะกดดันจีนนะซึ่ง geopolitical risk เป็นเรื่องที่
ไม่จบอยู่แล้วอ่ะ
มีมาตลอดทางมันไม่
อ่า
มันมีมาตลอดทางกับกับ กับจีนเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราแบบอ่ะเป็น
ครับ
noise ในตลาดแปลว่าอีจุดพวกเนี้ย
อืมอืม
มันจะหายไป
อืม
อ่ามันจะหายไปด้วยความถูกของวันนี้ด้วยเรื่องนี้กดให้มันถูกเนี่ยแต่อะไรที่ทำให้มันขึ้น
ก็ถ้ามันหายไปมีตัวกระตุ้น กำไรมันก็ต้องกลับมาดีขึ้น
อ่ากำไรมันจะกันมาใช่ทีนี้ระหว่าง A กับ H
ครับ
A share กับ H share
อ่ะ
นะถ้าในมุมของ อี พี เอส
ตัวไหนดีกว่ากันครับ
อืม
มีตัวไหนดูแบบเราหวังได้บ้างอะ
เรา อาจจะหวังได้กับ H share ก่อน
อ่า
อ่าเราอาจจะหวังได้กับ H share ก่อนนะเพราะที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นสัญญาณการปรับ อี พี เอส ขึ้นนะอันนี้เอาเอาตลาดหุ้น จีน H share มาให้ดูนะว่า
อืม
สองพันสิบสาม เป็นต้นมา สองพันสิบสาม เป็นต้นมาหุ้นจีนก็ลงมาตลอดทางนะคะลง
สิบปีที่ผ่านมา
สิบปีที่ผ่านมาเห็นไหมนักลงทุนตัวจริงต้องมีหุ้นจีนเราติดกันมาเป็นเวลาสิบปีแล้ว เจ็ด ที่ผ่านมามันลงราคาหุ้นมันลงตัวที่มันลงมาพร้อมๆกับราคาหุ้นคือ earning per share
กำไร
อ่ากำไรต่อหุ้น
ต่อหุ้น
เพราะมันโดนหลายขนาน โดน trade war โดนรัฐบาลควบคุม
อ่ะ อืม
โดนโควิด
อืม
คือเหมือนเป็นผู้ป่วยซ้ำสอง วันนี้ก็ต้องให้เวลาเขาฟื้นตัวแต่บนสมมติฐานที่ว่าบริษัททุกบริษัทจะพยายามอย่างถึงที่สุดให้ตัวเองมี earnings
อืม
อ่าซึ่งวันนี้เราเริ่มเห็นนะเราเริ่มเห็น
อืม
ถ้าไปดู H share สิบเอ็ด ตัวแรก สิบเอ็ด ตัวแรกของ H share ประกอบไปด้วยอ่ะไม่รู้จักตัวไหนบ้าง Tencent รู้จักปะเล่นเกมคอนอ่ะ China Construction Bank Alibaba เหมยถวน China Mobile Ping An Insurance Bank of China บี
รู้จัก ครับ อ่าเห็นบ่อย
วาย ดี เจ ดี บี วาย ดี คือวิ่งกันเกลื่อนถนนเลยตอนนี้วิ่งแล้วมันสวยด้วยนะ
อืม Build your dream <laughs> นึกว่าพอช
แล้วประเด็นคือ สวยด้วย ทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด ตัวแรกเนี่ยมันมันให้สัดส่วนประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของของ
อืม conviction
ของของ index อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อ
อืม
H share เราอาจจะไปดูว่าอีหุ้นพวกเนี้ยกำไรมันเป็นยังไงหนอ
อื
ในอนาคต
มมันจะดีขึ้นไหม
กำไรมันจะดีขึ้นไหม ราคาวันนี้เทียบกับอดีต
สมเหตุสมผลหรือเปล่าบนกำไรที่จะทำได้ในอนาคต
อ่า yes เอาตัวแรกมาให้ดูเอาตัวแรกมาให้ดู
ครับเป็นยังไงกันบ้างเออ
Tencent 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 ล่าสุดคือโดนหลายหลายเรื่องเพราะว่าอยู่เป็น tech ใช่ป่ะอยู่เป็นเกมมอมเมาเยาวชนเล่นเกมทั้งวันไม่ทำอะไรอย่างอื่น
แอบเติมไปเหมือนกัน
แต่ล่าสุดปลายปลายปีที่แล้วก็มีการอนุมัติเกมใหม่ให้เขาเขาได้มากขึ้นนะผ่อนคลายมากขึ้น
<laughs> ครับ อืม
ถ้าดูในแง่ของรายได้ คูณ สองพันสิบเก้า น่ะ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม โอ้
billion หยวนนะ
ปีนี้
ปีนี้
คาดว่าจะอยู่ที่
expect อยู่ที่ประมาณ หกร้อย
โอ้
สามร้อย ไป หกร้อย
เยอะนะครับ
อ่า คือโตขึ้นขนาดนี้นะอี
อืม
พี เอส จาก เก้าจุดเจ็ด
จ้ะ
สาม มา สิบห้า
อืม
อ่าแปลว่า earnings มานะ
อืม
อ่า ถ้ามาดูในแง่ของราคา ราคาที่เดิมค่ะ ราคาวันนี้กับราคา สองพันสิบเก้า คือที่เดิม
ทั้งทางที่เขาทำกำไรได้มากขึ้น
yes yes
กำไรต่อหุ้นก็เยอะขึ้นเกือบเท่าตัว
yes อ่ะคิดง่ายๆ ซื้อราคาวันนี้ได้ดีเวเดนมากกว่า ห้า ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
อ่ะ คิดแค่นั้นเลย
อืม
อ่ะ ทีนี้ถ้ามาดูความถูกความแพง พี อี เฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีที่ผ่านมา ตอนนี้อยู่ติดลบหนึ่ง standard deviation ก็คือ พี อี อ่ะถูกนะในอดีต พี เคย ยี่สิบห้า วันนี้ พี คือ สิบสี่
อื
อ่า อันนี้คือตัวแรกนะ
ม
ตัวที่สองอ่า China Construction Bank อ่า
อืม
ก็
กลุ่มไฟแนนซ์
ดีขึ้นกลุ่ม Finance ก็ดีขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ดีมาก เพราะว่าเศรษฐกิจมันชะลอตัวลงเนอะกลุ่ม
ครับ
Finance ก็จะเอฟเฟกกับกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะ อย่าง สองพันสิบเก้า เนี่ย revenue อยู่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบแปด สองพันยี่สิบสาม ก็ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด อ่าก็ดีขึ้น
อืม ก็ดีขึ้น
อี พี เอส ก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะ จาก หนึ่งจุดศูนย์ห้า มาประมาณ หนึ่งจุดสามสี่ก็ดีขึ้น
อืม
แต่ราคาหุ้น new low
ก็สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
แต่ราคาหุ้น new low
อ๋อตะกี้อยู่ที่เดิมตัวนี้นิวโล
ตัวนี้ new low อ่า ถ้าดู
ตัวต่อไป
อ่า ตัวต่อไป ตัวต่อไป บาบา
บาบา
บาบา อาริบาบา อาริบาบา ทำไมพี่ไหลลงตลอดทาง <laughs> นักข่าวคนนี้ดูไหลลงตลอดทาง อาลีบาบา สองพันสิบเก้า รายได้อยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบหก
อืม
สองพัน สองพันยี่สิบสาม เขา full year ไปแล้ว ตอนนี้บาบาเขาประกาศงบไม่เหมือนคนอื่น
อืม อืม
ตอนนี้เราอาจจะต้องเห็น อ่ะ เอาแค่ สองพันยี่สิบสาม full year ก็ได้ จาก สามร้อยเจ็ดสิบหก มาเป็น แปดร้อยหกสิบแปด
เท่ากว่า
yes นะ เท่ากว่า มาดูราคาหุ้นสี New low เช่นกัน
New Low มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่
มามันไม่มีเหตุผล มันไม่มีเหตุผล
อ่า
ถามว่าในอนาคต ถ้าซื้อแค่วันนี้นะ กับย้อนหลัง ห้า ปีที่แล้วนะ ซื้อแค่วันนี้คุณก็ได้ดีเวเดนมากกว่าแล้วอ่าด้วยด้วยราคาถ้าเทียบกันนะ
อืม อืม
และ top สิบ holding top สิบเอ็ด ตัวที่เราโชว์มา
ลักษณะแบบนี้หมดเลยไหมครับ
เหมือนกันทุกตัว บี วาย ดี ก็เหมือนกัน
อืม
เป็นอย่างนี้เป็นภาพนี้ทุกตัว
อืม อืม
แปลว่าตอนนี้เราซื้อของที่ค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับ ห้า ปีที่แล้ว
อืม
อ่าคำถามต่อไปคือว่าเรา expect ว่าอนาคตมันจะโตได้ไหม
อืม
อ่าเราก็ต้องถ้าเราซื้อวันนี้ index แถวๆนี้ เราก็ต้องให้เวลาเขาพิสูจน์ ซึ่งด้วยโมเมนตัมที่เขาทำมา หรือด้วย analyst ที่ forecast ไว้ มันก็ควรจะ deliver ได้อ่าระยะเวลาในการพิสูจน์เราก็อาจจะสักสองไตรมาส
อืม อืม
สองไตรมาสดูซิว่าเธอหลอกฉันหรือเปล่า เธอหลอกฉันแล้วหลอกฉันอีกหรือเปล่าแล้วมันก็น่าจะเห็นภาพที่ดีขึ้นในอีกสักสองไตรมาสที่ผ่านมาที่กับที่กำลังจะถึงนะแล้วก็ค่อยๆพิสูจน์กันไปว่า
ครับ อืม
ว่าด้วยราคาวันนี้มันคุ้มไหมแต่อย่าลืมว่า
อืม
ถ้าจะซื้อสิ่งสำคัญต้องดู
allocation ของเราและเหตุผลที่เราเข้าไปซื้อเราซื้อเพราะว่ามันถูกไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นมันคือการซื้อของที่
อ่ามันคือ downside ต่ำ
downside ต่ำแต่มันก็มีเหตุผล
ใช่ค่ะ
support ในเรื่องของการทำกำไร
อ่าถูกต้อง
นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของหุ้นจีน
อืมจริงๆจีนเนี่ยมันคำว่าถูก แล้วบริษัททำกำไรได้ภาพมันคล้ายๆกับยุโรปกับญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
อ่า ญี่ปุ่นไม่ถูก แต่ยุโรปถูกตอนนี้อ่ะถ้าถ้ากลับไป
อืม
chart chart นี้นะ
เพราะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาว่าไม่ไปไหน
อ่าใช่
อ่าแล้วอยู่ดีๆมัน
ก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเป็นภาพนี้อยู่ดีๆก็คือถูกแล้วก็ earnings มา support แล้วเขาก็ rally เลยตลอดทาง แต่ตอนนี้เขา rally ไปไกลไปสักนิดไกลจากไกลจาก valuation เดิมไป
จุดน้ำเงินนี้คือขึ้นไป
บนฟ้า สิบเท่า
นะครับ
อ่า อันนี้แต่ยุโรป
อืม
ยุโรปเป็นภาพที่ถูกและ earnings support อ่าสำหรับคนที่อาจจะแบบรู้สึกว่า
อืม
เอ้ย ยุโรปที่ผ่านมาคือไม่มีใครพูดถึงเลย มันดูแบบเอ้ยเศรษฐกิจแย่ดอกเบี้ยขึ้น
อืม
inflation ต้องมาไม่ลงแน่ๆเลย
อืม
รัสเซียยูเครนรบกันปุ้งปังหุ้นขึ้นเฉย อ่า อันนี้ก็ก็มีเหตุผลที่ว่า อ่ะ earnings เข้ามา
ครับอืม
อ่า ทีนี้
ใจชื้นใจชื้น
ใจชื้น อ่า ตัดภาพมาที่อะไรเดี๋ยว ยู เอส
ยู เอส เอ่อ ยู เอส ที่แบบว่า perform ดีมาก
ตบมือให้เขามงลง มงลง
ทั้งที่เป็นประเทศที่ดูมีปัญหาเยอะ
มงลงที่ใคร ต้องบอกว่ามงลงที่ใครถ้าถ้าเอาเอาเอา
ครับ
NASDAQ ก่อนนะ ทุกคนบอกว่า โอ๊ยหุ้น tech ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอาภาพของ NASDAQ มาให้ดูว่า จริงๆแล้วมันก็หลัก
ไม่ได้ขึ้นทุกตัว
อ่าถูกต้อง และถ้าเอา NASDAQ มาเทียบกับ เอส แอนด์ พี เราจะเห็นว่า NASDAQ ทำได้ดีในกลุ่มที่เป็น generative เอ ไอ
อ๋อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของนวัตกรรม เอไอ
ใช่ ทุกคนคาดหวังว่า generative เอ ไอ จะเปลี่ยนโลก เหมือนที่เราเคยคาดหวังว่า innovation จะเปลี่ยนเรา
เดี๋ยวเราพูดชื่อไม่ได้
เราไม่พูดชื่อแต่ innovation จะเปลี่ยนเราแล้วมันก็เปลี่ยนเราจริงๆ
นะครับ <laughs> ครับ
เปลี่ยนเราไปไหน <laughs> ยิ้มแห้ง
<laughs> น้ำตาไหล <laughs> ครับ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นคนที่มี
อืม
tech ที่เป็นแบบ tech จ๋าๆตอนนี้นะอาจจะต้องพิจารณาว่า
อืม มันเกินพื้นฐานไปไกลหรือเปล่า
สิ่งที่เราซื้อวันนี้สมมติวันนี้ไม่มีหุ้น NASDAQ เลยจะกระโจนเข้าไปวันนี้คิดก่อนนะว่าอะไรที่ทำให้มันไปต่อจากตรงนี้
อืม
วันนี้
ก็ต้องวัด
อ่ามันขึ้นด้วย expectation ว่า
ทำได้จริงไหม
ว่า เอ ไอ Gen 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 เอ
จะทำกำไร
ไอ ด้วยนะไม่ใช่ เอ ไอ ธรรมดานะไม่ใช่
อืม
เอ ไอ แบบรุ่นแบบประมวลผลนะมันคือแบบ
ครับ
ขั้น beyond
อ่า
อ่าซึ่งวันนี้ถ้าเราพูดถึงว่า generative เอ ไอ ในในหมู่หมู่คนที่ไม่ได้รู้จัก investment ใดๆอาจจะรู้สึกว่า
คืออย่าง
อะไรอะ อะไรอะอ่ามันใช้เวลาของมันใช้เวลาไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นไปได้
ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายความเรื่องนี้กันใน Fund Talk อย่าลืมติดตามกันนะครับ
อ่า มันเป็นไปได้ใน นี่บอกฉันก่อนนะฉันทำไม่ทัน
เอาเหรอ <laughs> ไม่ได้กดดันนะ
stun stun ครู่ stun แป๊บอ่ะ มันมันคงต้องวัดกันว่า ถ้าด้วยราคาวันนี้นะที่มันขึ้นมาขนาดนี้มันคงต้องวัดว่า
อืม
expectation ในอนาคตคือคืออะไร
อืม
อ่าคือ deliver earnings ได้จริง ๆ หรือเปล่านะคะ
อืม อืม
ถ้าเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะ ถ้าดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะเห็นชัด กลุ่มที่ขึ้นก็จะเป็นอ่ะ Microsoft Google Apple Tesla Amazon อ่าใช่
ก็คือมีบางตัวซ้ำกันเนาะ
แต่มันจะมีอีกหลายกลุ่มที่ดูแบบ อ้าว
ยังแดงอยู่ แดงก็คือยังไม่ perform ใช่ไหมครับ
ยังไม่ perform คือติดลบเลยล่ะใช่ อย่างกลุ่มที่เป็นแบบการเงินอย่างเงี้ยก็จะเห็นสีแดงมากกว่านะ
อืม อืม
หรือกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีสุขภาพ เป็น tech เหมือนกันนะ
เอออืม
เป็น tech เหมือนกัน แต่เป็น tech แบบ healthcare
อืม
ก็ยังไม่มา
ไม่มา
อ่ายังไม่มา
มาเฉพาะเอ
คน
ไอ
คนที่มาคือคนที่ เอ ไอ นะเพราะเราเห็นแบบ feed ต่างๆ แบบโหวาดคนเขียน essay ตอบคำถามอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าคนคาดหวังอะไรที่มากกว่านั้นไปเรื่อยๆนะ
อืม
มันต้องวัดว่ามันจะเป็นภาพนั้นจริงหรือเปล่าสำหรับคนที่มี ยู เอส วันนี้ทำยังไง
อืม
อ่า มี tech ใหญ่ๆ ถ้ามีเป็น tech จ๋าๆ
ครับ
ก็อาจจะต้องพิจารณาว่าเรายังเชื่ออยู่ไหมว่ามันจะมันจะไปได้ด้วยเหตุผลอะไรนะ
อืม
ถ้าเราไม่เชื่อเราอาจต้องลดความเสี่ยงลงหน่อยนึง
อืม
อ่า หรือถ้ายังชอบ
trim นิดนิดหน่อยๆ
อ่าถ้าเรายังชอบในฝั่งของยู
ครับ
เอส อยู่เรา expect ว่าจะเห็น hint ในการลดดอกเบี้ยของคุณเจอโรมพาวเวลในปีนี้
อ่า
ซึ่งมันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลง
อืม
อี พี เอส
อ่า
แล้วอาจจะ move มา อะไรที่มัน laggard อยู่
อืม
ก็ได้นะคะนี่ก็จะเป็นภาพของหุ้น
ครับ
ยู เอส
อืม ก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ภาพยัง laggard กว่าตัว NASDAQ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้เอา อี พี เอส มาให้ดูว่า อี พี เอส ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอ่ะมันทรงๆนะ
อืมอืม
อ่าถ้าดูเป็น อี พี เอส ของ NASDAQ อ่ะลงนะจ๊ะ
อืม ส่วนทางกับราคา
อ่าส่วนทางการราคา
ก็ต้อง question ในระดับหนึ่งนะ
แต่ต้องถามนิดนึงว่า ใช่เหรอ
อืม
ใช่เหรออ่าอันนี้เอามาให้ดู เล่นๆอยากดูใครอีกอะอยากดูยุโรปเหรอนี่ไงยุโรปคือสิ่งที่เราอยู่บอกว่าเราอยู่ดีเราก็งงว่าแบบอ๋อทำไมหุ้นขึ้นอ่ะอ๋อเพราะ
ยุโรป อืมยุโรป
อี พี เอส มันมา
อืม
สุดท้ายแล้วอะเท่าที่เราดูดูชาร์ตมานะ สิ่งที่มันมี correlation เยอะกับราคาหุ้นมากๆ มันไม่ใช่ข่าวใดๆ ที่เราประสบพบเจอ debt ceiling นี่อะไรเงี้ยเพราะทั้งหมดทั้งมวลนะ
อืม
มันจะมัดรวบตึงมาอยู่ใน
มีเงินเปล่า
อี พี เอส เออ
<laughs> เธอมีเงินไหม
กำไรปะกำไรปะที่บริษัทเนี่ยทำกำไรปะมีเงินทำกำไรได้จริงปะ
ครับ อืม
ทำกำไรได้จริงจบ ไม่ว่าคุณจะมีข่าวใด
อืม
ๆ ก็ตาม ถ้าบริษัททำกำไรได้คือจบ
อืม
อ่าอย่างอย่างยุโรปเนี่ยก็จะเห็นภาพ อี พี เอส ที่ฟื้นตัวค่อนข้างชัดนะคะ
อืม
หุ้นยุโรปก็ broad โดยรวมๆก็ก็ขึ้นมากกว่านะขึ้นกระจาย
ครับก็แสดงว่าอี พีเอส
อ่าขึ้นกระจายโดยรวมๆคือ อี พี เอส น่าจะขึ้น
ดีขึ้นทาง
โดยกระจายนะ
ทางแผน
ไทยดีกว่าไทยไทยไทย
ไทยไทย election rally
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ไม่เข้าใจเลยสักครั้งโอ้ยทำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ย
สักครั้ง เออทำไมสิ่งเป็นอย่างเงี้ยก็คือที่ผ่านมาน่ะหุ้นที่มันแบบโดดเด่นมันก็เดลต้าแหละเนาะเดลต้ามันก็ดูโดดเด่นนะคนอื่นมันก็อาจจะโดนผลกระทบของของ
อืม อืม นโยบายที่เกี่ยวข้องใช่ไหม
นโยบายที่เอาจริงๆมันไม่ชัดเจนแหละ ถ้ามันชัดเจนพวกนี้จะดีขึ้นนะ
อืมอืม อืม
อ่าแล้วต้องอาจจะต้องรอความชัดเจน
เพราะว่าอย่างที่พี่วิบอกว่าทุกคนยังไงก็ต้องปรับตัวเพื่อทำกำไรอยู่แล้ว
ถูก ถูกทุกคนมี target ทุกวันเรามี target ทุกวันบริษัทมี target ทุกวัน บริษัทต้องการกำไรทุกบริษัทไม่มีบริษัทไหนบอกว่าอ้าววันนี้ปีนี้เรา
ทำ charity
การกุศลกันดีกว่า
ดีกว่า
ไม่มีหรอกอ่ะมันก็ต้องวัดว่าสิ่งที่บริษัทอยากได้กับสิ่งที่ deliver จริง ๆ มันทำได้หรือเปล่า ถ้ามันทำได้เดี๋ยวราคาหุ้นมันก็กลับมา
อืมแล้วไทยถูกหรือแพงครับตอนนี้
อ่ะ ไม่ถูก ไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้จัดว่าแพงมาก แต่ก็ไม่ถูก แต่ว่าไทยอ่ะมันไม่ถูกมา
ก็คือทรงๆแต่ว่าอยู่ใน
เอออยู่ใกล้ๆกับ
แบบ index ที่ underperform เนาะ
ของ ใช่ ใช่
อืม
มันอาจจะมีแรงกดดันในเรื่องของ
การเมืองนี่แหละ
การเมือง
อืม
ประมาณนี้ เดือนนี้ก็ประมาณนี้แล้วถ้ามี
อืม แล้วอย่างนี้เราควรจะซื้อของที่มันแพงแล้วมันแพงได้อีกหรือเราควรจะซื้อของที่มันถูก
เราควรจะจัดเป็น asset allocation ตอบมาแบบทุกคนบอกว่าโหมันตอบนางงามมากเลยอะตอบแบบดูแบบโอ้โหเป็นนางงามมากเลยในความเป็นจริง
อ๋อ จริง
เพราะมันพูฟแบบนั้นที่ผ่านมามันพูฟแบบนั้น
ครับ
วันนี้คนที่มีจีนเยอะจะรู้สึกว่าแบบอิจฉาเพื่อนที่มีเยอะ
เทค อืม
หรือคนที่มี tech เล็กเยอะก็จะอิจฉาคนที่มี tech ใหญ่
เทคใหญ่
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะมันคือ diversify แหละ diversify เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงและใช้ได้จริง
ครับ
เราอาจจะแบบไม่เราอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการจั่วถูกตลอดทางเนอะว่าแบบเอ้ยจั่วจีนขึ้นจั่ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
tech ขึ้นจั่ว tech ใหญ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันไม่ง่ายหรอก ถ้ามันง่ายเราสองคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้
ไม่มาทำงานแล้วเรารวย
แต่ก็คือการจัด asset allocation ทำให้คุณรอดในระยะยาว
ครับก็เท่ากับว่าสมมติถ้าเราอยากจะถัวจีนเราก็อาจจะไม่ได้เพิ่มแค่จีนตัวเดียวก็ได้แล้วก็เพิ่ม
อ่าเราก็อาจจะเพิ่ม
ฝั่ง ยู เอส หรือ global equity อื่นเพิ่มเข้าไปพร้อมๆกันเพื่อไม่ให้
ใช่
allocation โดยรวมมันเสียไปอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ยุ้ย
อ่าใช่ใช่ใช่ก็เป็นภาพนั้นค่ะ
อืมก็
เดือนนี้ประมาณนี้
อืมคิดว่าคุณผู้ฟังนะครับน่าจะไอเดียได้ไอเดียมากขึ้นรวมไปถึงได้กำลังใจจากการลงทุนในหุ้นจีนเนาะ
อ่า
ครับว่า
มีความหวังมีความหวัง
ว่าตัวหุ้นเองเนี่ยยังมีคุณภาพที่ดีอยู่นะอ่าแต่ราคามันอาจจะยังไม่ได้ไปไหนนะครับเมื่อเทียบกับประเด็นอื่นที่มันร้อนแรงกว่า
ใช่ใช่ ค่ะ อืม
และตลาดแบบพุ่ง
ตลาดคาดหวังเออตลาดคาดหวังมากกว่า
กระโจนเข้าไป นะครับก็เดี๋ยวเดือนหน้านะครับจะมีประเด็นอะไรนะครับมาเล่าให้ฟังอีกนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับกับรายการ Krungsri Capital iFund Monthly Update นะครับ วันนี้ผมกับพี่ยุ้ยลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ